คลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงมือถือค่ายหนึ่งครับ POCO นั่นเองนะครับ วันนี้มาด้วยกัน สอง รุ่นนะ POCO F แปด Ultra ครับ และ POCO F แปด Pro นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันว่า สอง รุ่นนี้เนี่ยมีความแตกต่างเป็นยังไงกันบ้างนะครับ แล้วโอจะเน้นไปที่รุ่น Ultra นะครับ เพราะว่าโอชอบมากจริงๆ เรื่องดีไซน์นะครับ โมดูลกล้องเนี่ยก็คือจัดเรียงมาเรียบร้อยแหละ เป็นแถบขึ้นมาแบบนี้ ก็คือทำมาหลายรุ่นแล้ว แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ยจะมี Sound by Bose นะครับอยู่ด้านข้างก็จะเป็นลำโพงที่เสริมเข้ามา ถ้าพูดถึงขอบเครื่องนะครับ ตัดเหลี่ยมลบคมมาเรียบร้อยแล้ว ไม่มีส่วนไหนที่บาดมือ อีกอย่างหนึ่งคือฝาหลังครับ จริงๆเขามีให้เลือกด้วยกัน สอง สีก็คือสีดำกับสียีนนะครับ สีที่โอถือเนี่ยก็คือจะเป็นเดนิมเลย แล้วก็จะมีโลโก้ POCO ที่ด้านล่างที่บริเวณนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นตำแหน่งของลำโพงครับ ด้านล่างจะมีลำโพงพอร์ตชาร์จ Type C แล้วก็ตำแหน่งของถาดซิม ด้านขวามือจะเป็นตำแหน่งของปุ่มปรับเสียงปุ่ม power นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายมือจะเป็นโล่งๆ ไม่มีอะไร ถ้าเกิดเราตัดสลับมาที่ตัว POCO F แปด Pro นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำเนี่ยแหละ ฝาหลังก็จะเป็นกระจกแบบด้านนะ ขอบเครื่องเนี่ยเป็นเฟรมโลหะ แต่ว่าเป็นสีดำตามตัวเครื่อง จากที่สัมผัสคือหน้าจอเนี่ยมี sizing ที่แตกต่างกัน ก็มีขนาดที่เล็กกว่าตัว Ultra นั่นเองนะครับ อื่นๆก็มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของตำแหน่งปุ่ม หรือว่าตำแหน่งของถาดซิม POCO F แปด Ultra ตัวนี้มากับชิป Snapdragon แปด Elite Gen ห้า จะเป็นชิปที่แรงมากๆนะครับคะแนน AnTuTu เนี่ย test มาแล้วนะครับสามล้านหก โดยที่แบ่งออกเป็นตัว ซี พี ยู เนี่ยล้านหนึ่งนะครับ จี พี ยู ล้านสาม ตัว RAM ให้มา สิบหก กิกะไบต์ ความจุ storage ตัวที่โอ test เนี่ย ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์ ตัดสลับมาที่ตัว Pro กันบ้างนะครับ ตัว Pro เนี่ยนะครับมากับชิปที่ลดหลั่นลงมาเล็กน้อยนะครับ ก็คือเป็นชิป Snapdragon แปด Elite Mobile Platform นั่นแหละ แต่ว่า AnTuTu ถามว่าต่างกันเยอะไหม โอ๊ตมองว่าไม่เยอะนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สาม ล้าน แบ่งเป็นคะแนน ซี พี ยู เนี่ยแปดแสนนะครับ แล้วคะแนน จี พี ยู เนี่ยล้านหนึ่งถือว่าใกล้เคียงกันสำหรับ POCO F แปด Ultra นะครับ จะมากับขนาดหน้าจอ หกจุดเก้า นิ้วนะ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ ตัวนี้เป็น Hyper อาร์ จี บี AMOLED Display ความละเอียดสูงถึง สองพันหกร้อยแปด คูณ หนึ่งพันสองร้อย เนาะ ตัวนี้เนี่ย contrast ห้า ล้านต่อ หนึ่ง แล้วก็ brightness เนี่ย peak ได้สูงสุดถึง สามพันห้าร้อย nit สภาพแสงภายนอกเนี่ยคือใช้งานได้อย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ความแม่นยำสีเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดี ซี ไอ พี สาม ด้วยนะครับ ถ้าเกิดเราเทียบกับตัว Pro กันบ้าง เรื่องหน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอเนี่ยก็จะมี sizing ที่แตกต่างกันจาก หกจุดเก้า ลดลงมาเหลือ หกจุดห้าเก้า นิ้วนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เหมือนกัน แล้วก็ panel หน้าจออะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับ Hyper อาร์ จี บี AMOLED Display นะ contrast ห้า ล้านต่อ หนึ่ง เช่นเดียวกัน แล้วความ peak ก็เท่ากันด้วยนะ คืออื่นๆเนี่ยมองว่าไม่น่าจะมีความแตกต่างกันมากครับ แตกต่างกันเรื่องของ sizing นะครับ แล้วก็กระจกหน้าจอเนี่ย ตัวนี้ Gorilla Glass เซเว่น ไอ ทนรอยขีดข่วนได้ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ ต่างกันนิดนึงตัว Ultra นะครับจะเป็น POCO Shield Glass นะครับก็จะมีความแตกต่างกันในเรื่องของวัสดุหน้าจอนะครับที่มีความแข็งแกร่งแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับ ก็ตัว Ultra น่าจะแข็งแกร่งกว่าแหละนะตามสไตล์ สิ่งที่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือ POCO เนี่ยเขาพยายามปรับปรุงในเรื่องของกล้องถ่ายรูปให้ทัดเทียมกับมือถือเรือธง flagship แบรนด์อื่นๆนะครับด้านหลังเนี่ยเป็นกล้อง Triple Camera ที่ให้ความละเอียด ห้าสิบ ล้านทั้ง สาม เลนส์ไม่ว่าจะเป็นตัวเลนส์หลักนะครับเลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ telephoto ส่วนกล้องหน้าตัวนี้นะครับให้ความละเอียดมาสูงมากจริงๆนะครับ สาม สิบสอง ล้านพิกเซล ถ้าตัดมาตัว Pro ก็จะมีความลดหลั่นกันลงมา สิ่งที่ add on นะครับเพิ่มความพิเศษขึ้นมาในครั้งนี้ เป็นเครื่องเสียงที่เราคุ้นเคยกันดีนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นหูฟังเองก็ดีลำโพงเครื่องเสียงต่างๆนะที่เรารู้จักกัน รอบนี้เขาใส่มานะครับลำโพงตัว Ultra นอกจากจะมีบนล่างแล้ว จะมีลำโพงที่ด้านหลังตรงนี้ด้วย ซึ่งการควบคุมเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ จะมีเมนูให้เราสามารถปรับสมดุลเสียงได้ โดยที่เราไม่ต้องต่อหูฟังนะ บางครั้งนะบางกรณีเนี่ยเราจะต้องต่อหูฟังก่อนใช่ปะแล้วถึงจะปรับดีไซน์เสียงได้ อันนี้คือปรับได้ตั้งแต่เปิดเสียงแบบปกติเลยนะครับ เมนูก็จะมีการปรับ Equalizer นั่นแหละ การปรับสมดุลเสียงต่างๆ หรือว่าจะเป็นระบบเสียง สามร้อยหกสิบ องศาก็สามารถปรับได้ แล้วก็ที่จะบอกก็คือเสียงดีมาก ย่านเสียงค่อนข้างครบทีเดียว ก็มี Sound by Bose เหมือนกัน แต่ว่าจะไม่มีลำโพงเสริมตัวนี้มาเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแล้วคือเสียงดีทั้งคู่ แต่ว่าถ้าเสียงดีสุดๆต้องไปตัว Ultra จากที่ฟังมาประทับใจนะ คือแทบจะลืมลำโพงไปเลยเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราจะติดเปิดเพลงฟังในห้องอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ใช้ได้เลย แล้วก็ทั้งสองเครื่องนะครับไม่ต้องกังวลไปนะในเรื่องของความทนทานทั้งคู่มากับ ไอ พี หกสิบแปด นะกันน้ำกันฝุ่นได้มาตรฐานที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีเพียงพอแล้วนะครับทนน้ำลึกได้เป็นเมตรอะเห็นเป็นฝาหลังตัวผ้าแบบนี้ก็กันน้ำเหมือนกันนะ แต่จะชื้นไหม <laughs> ก็อีกเรื่องหนึ่งอุปกรณ์ภายในกล่องนะครับทั้งคู่ให้ตัวอะแดปเตอร์ชาร์จหนึ่งร้อย วัตต์มาทั้งคู่เลยดีมากนะครับสายชาร์จหนึ่งเส้นนะครับเข็มกลัดถาดซิมคู่มือการใช้งานและตัว soft case ทั้งคู่ ในเรื่องของ wireless charge จะมีความแตกต่างกันนิดนึง ตัว Ultra จะมากับตัว Hyper Charge นะครับสูงสุดที่ ห้าสิบ วัตต์เลยนะครับส่วนการชาร์จ wireless ธรรมดานะครับทั้งคู่รองรับเหมือนกันที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ ความจุแบตเตอรี่ก็แตกต่างกันนะครับตัว Ultra หกพันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับส่วนตัว เอฟ แปด Pro จะอยู่ที่ หกพันสองร้อยสิบ มิลลิแอมป์ก็จะมีความลดหลั่นกันลงมาเนาะการเล่นเกมตัว Ultra ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยนะครับอย่างตัว AnTuTu ก็พิสูจน์ออกมาแล้วว่าตัว จี พี ยู หรือชิปกราฟิกของเขาเนี่ยนะครับก็ไปได้ถึงล้านสามนะคือล้านสามมันการันตีอยู่แล้วว่าเราปรับ High Frame Rate ได้ ปรับกราฟิกระดับสูงได้ Genshin Impact เองเนี่ยกราฟิกอยู่ในระดับสูงแล้ว แล้วตามสไตล์โอนะโอก็จะปิด Motion Blur ปรับเป็น หกสิบ เฟรม ตัวเกรดเนี่ยมันก็จะเป็นสีแดงแหละ แต่เป็นสีแดงที่เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ก็เล่นได้ตลอดรอดฝั่ง แต่จะมีปัญหาอยู่นิดนึงคือมันอมความร้อนเหมือนกันนะสารภาพตามตรงมีการอมความร้อนนิดนึงด้วยความที่ฝาหลังเป็นผ้าด้วยแหละ มันอาจจะระบายความร้อนไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่ แต่มันเล่นได้ มันไปได้เรื่อยๆ และอย่างที่โอ๊ตอยากจะบอกก็คือทั้งสองรุ่นที่โอ๊ต test การเล่นเกมมาเนี่ย โอ๊ตเปิดโหมด High Performance ทั้งคู่ด้วย มันก็จะเป็นการรีดทรัพยากร และเครื่องมันก็จะร้อนนะครับ ก็ต้องยอมรับกันนะครับ แรงร้อนมันมาคู่กัน แต่ระบายความร้อนได้ไหม ระบายได้ต่อเนื่อง แต่เราจับแล้วร้อนไหม ก็ร้อน อันนี้ต้องสารภาพตามตรงกับการเล่นเกม แต่ที่เหลือไม่ต้องกังวลครับ ถ้าเกิดคุณซื้อไปเล่นเกมนะ ตัว เอฟ แปด Pro เนี่ย ระบายความร้อนได้โอเคกว่า แต่ถ้าเกิดชอบเรื่องเสียงเรื่องความสุดจริงก็ต้องมาตัว Ultra ครับ แล้วก็สวยมากด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่เซอร์ไพรส์โอมากๆนะ นั่นก็คือการถ่ายภาพกับ POCO F แปด Series นะครับ โดยเฉพาะตัว Ultra ละกัน เชื่อไหมว่าถ่าย Portrait นะครับ มีระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ และ ห้า เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ เป็น Portrait ที่บางคนชอบนะ โอ้ส่วนตัวเองก็ชอบเพราะว่าเวลาเราถ่ายปุ๊บเนี่ย อาจจะต้องเดินถอยออกมาจากแบบนิดนึง แต่ทำให้มันแบบภาพออกมาเนี่ยมันมีมิติมันมีความชัดลึกชัดตื้นที่มันจะโอเคอะระยะเลนส์มันเป็นระยะ tele อะนะด้วยความที่ตัวนี้ซูมได้ถึง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นความได้เปรียบของการถ่ายภาพไป การถ่าย Portrait ถ่ายปุ๊บเขาจะมีการเกลี่ยผิวหน้าให้เราด้วย เพราะฉะนั้นถ่ายแล้วก็ไม่ต้องกลัวโทรมนะครับ ส่วนงานวิดีโอเนี่ยเซอร์ไพรส์ถ่ายวิดีโอ แปด เค ทั้งคู่เลย โฟร์ เค หกสิบ เฟรมทำได้เหมือนกันนะครับ ถือว่ามีการปรับปรุงกล้องมาได้อย่างน่าประทับใจเลยนะครับ ส่วนกล้องหน้าอะไรอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถปรับ beauty ได้นั่นแหละเหมือนกับมือถือเรือธงที่ควรจะเป็นแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครรู้สึกว่าอยากชอบความ plain ๆนะครับ Play Safe Basic ราคาถูกกว่า แล้วก็มีความแรงเหมือนกันถ่ายรูปดีเหมือนกัน จะลดมาตัว เอฟ แปด Pro ก็ไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่า เอฟ แปด Pro เนี่ยจะมีการลดหลั่นลงมาหน่อยในการถ่ายภาพ Portrait นะครับ เพราะว่าระยะ Portrait เนี่ยก็จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ แล้วก็ สองจุดห้า เอ็กซ์ แตกต่างกันนิดนึงในเรื่องของระยะ Portrait ที่ทำได้แบบ เป๊ะๆลึกๆนะครับ จาก ห้า เอ็กซ์ มาเป็น สองจุดห้า เอ็กซ์ ลดมาครึ่งนึง แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้สึกว่าเพียงพอแล้วตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้รูปปกติได้นะครับ Beauty อะไรมีมาให้เหมือนกัน ดูมาถึงตรงนี้น่าจะอยากทราบราคากันแล้วนะครับสำหรับ POCO F แปด Ultra นะครับเปิดตัวอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ในราคานี้ก็จะได้ในเรื่องของความสวยงาม ในเรื่องของระบบเสียงที่มีลำโพงเสริมมากล้องนะรวมไปถึงชิปที่แรงมากๆจริงๆนะครับ แต่ถ้าเกิด ดูราคาแล้วใจโอ๊ตก็จะเทนะครับจากตัว Ultra มาที่ตัว Pro นะครับ เพราะว่าในราคาตัว Pro เนี่ย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง ชิปก็มีความแรงใกล้เคียงกัน ลดฟีเจอร์เล็กๆน้อยๆนะครับ มีความเป็นมือถือเน้น performance เหมือนกันนะครับ จออาจจะเล็กลงมาอีกเล็กน้อย แต่โอ๊ตมองว่ามัน trade กันได้นะ ในราคาที่ถูกกว่ากันหลายพันแบบนี้นะครับ จาก หมื่นเจ็ดพัน ไป สองหมื่นสี่พัน โอ้หลายพันอยู่นะ ถ้าเกิดเอาส่วนต่างนั้นมาซื้อตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ แรมตัวนี้ก็ สิบสอง แรมตัวนี้ สิบหก ความจุเท่ากันเลย ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์ เลือกกันดูนะครับ ส่วนตัวโอ๊ตเนี่ย ถ้าคุ้มค่ายกมาให้ตัวนี้ แต่ถ้าเน้นความครบสวยเลยเนี่ย แฟชั่นให้ตัวนี้ ก็ตัดสินใจยากเนาะนะหวังว่าคลิปนี้น่าจะตอบคำถามกันได้นะคะว่า POCO F แปด Series เป็นยังไง เด่นจุดไหน กล้องถ่ายรูปเป็นยังไง รวมไปถึง ความชอบ แล้วก็รู้สึกว่าบางอย่างอาจจะขัดใจโอ๊ตเนี่ย ก็จะบอกกันตามตรงนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ถามเข้ามาได้ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วย แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ยังไงคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ